วันนี้คุณเดินระบบของตึกดีแล้วหรือยัง คนอวดตึกวันนี้พบกับเรื่องราวของตึกสามถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติ
ตอนล้มเนี่ยโอ้โหแบบตกใจเหมือนมีอะไรบางอย่าง ทำให้ผมล้ม
ล่าท้าสีคืนนี้พบกับเลนค่ะ นาฮะ และนักร้องรับเชิญใบแตงอาสยุย
มองไม่เห็นอะ
ขนลุกแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับรายการคนอวดตึกกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวของมหาวิทยาลัยไฮโซ ย่านรังสิต
ขอบอกไว้เลยนะคะว่า ตึกเนี่ยในมหาลัยเขาเรียกว่า ตึกสาม เขาบอกว่า มันอาถรรพ์มาก
เรื่องเล่าจากตึกที่ยังปรับปรุงไม่เสร็จ แต่ได้ถูกเปิดใช้ จนทำให้นักศึกษาหลายคนเจอกับสิ่งไม่คาดคิด
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ คุณตั๊กได้ไปเจอเองกับตัวเลยนะคะ
ผมเนี่ยนะ ครั้งแรกที่ไปมานะ นาทีที่เข้าไปในตึกนะ เท่านั้นแหละโอ้โหไม่อยากจะบอกล้มทั้งยืน ตอนล้มเนี่ยโอ้โหแบบตกใจเหมือนมีอะไรบางอย่าง ทำให้ผมล้ม ที่ผมเห็นเนี่ยน่ากลัว น่ากลัวจริงๆแต่ที่ผมเห็นเนี่ย
น่ากลัว ขนลุกเลย
ผมอธิบายยากมากเลยมันน่ากลัวน่ากลัวมาก
พอพอพอคุณตั๊กพอดีกว่า
นี่จะเห็นจะเห็นแล้วเนี่ยผมจะเห็น
เรา คือผมฟังคุณเล่าแล้วมันอึดอัดมาก ถ้ายังไงเราไปชมเหตุการณ์จริงในช่วงล่าท้าสีกันเลยดีกว่า
จะได้ อีกหน่อยนะ
ดูในเหตุการณ์จริงดีกว่า
ล่าท้าสีคืนนี้พบกับคุณแท็กร็อกแอนด์โรลและคุณเจนยานยนต์
น้องๆทางบ้านคิดยังไงถึงมาในวันนี้ครับ
ก็ที่มาในวันนี้ค่ะไม่ได้มาลบหลู่นะคะมาสำรวจตึก ระบบภายในแล้วก็ความปลอดภัยภายในอาคารค่ะ
น้องๆพร้อมแล้วยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มภารกิจกันได้เลยครับ
แกเดินช้าๆหน่อยสิ
จากที่ผมและคุณเจนได้ขึ้นไปสำรวจตึกก่อนหน้านี้ ไม่ทราบว่าคุณเจนได้สัมผัสอะไรข้างบนบ้างไหมคะ
อุ๊ยขนลุกเลยค่ะแท็ก รู้สึกได้ตั้งแต่ทางเข้าแล้วว่า น่าจะมีเด็กนักศึกษาเนี่ยสะดุดล้มหัวคว่ำไปหลายคนแล้วแน่นอน พี่แท็ก
อุ๊ย เสียงดังมากเลยอะค่ะ
เห็นอะไรเห็นอะไรน้อยหน่าเดินไปดูซิ
ไปเถอะเออ
เจนรู้สึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ด้านบน
และแล้วคุณเจนยานยนต์ก็ได้สัมผัสถึงอะไรบางอย่าง
อ๋อ สายไฟเนี่ยสายไฟ ช่างเก็บสายไม่เรียบร้อย
โอเคครับทั้ง3คนเดินตรงไปเลยครับ ใบแตงใบแตงเดินเข้าไปคนเดียว เล่นกับนารออยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่เดินไม่เข้าไปคนเดียวได้ไหมอ่ะ
เดินไปเลยครับ เห็นเทียนไหม หยิบขึ้นมาจุดเลยครับ แล้วก็เดินตรงไปเลยครับ ใบแตงใบแตงเห็นอะไร
อะไรก็ไม่รู้
เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นชัดมากเลย ขนลุกเลยค่ะแท็ก
ใบแตงใบแตงเห็นอะไรเห็นอะไร
อยู่ตรงกระจกอ่ะ
ดูดีๆสิเห็นอะไร
พี่กระจกแตกอ่ะ
แตกได้ไงอ่ะ
บอกแล้วไงคะว่าเจนสัมผัสได้
ไม่รู้อ่ะกระจกแตกน่ากลัวมาก
โอเคงั้น3คนเดินต่อไปอีกห้องเลยครับ
พี่แท็กเดินต่อเลยปะยิ่งเข้าไปลึกมันยิ่งมืดอ่ะพี่
พี่ต้องเดินเข้าไปจริงเหรอ
แกเดินระวังระวังของเกะอากาศ
ไหนไหนใบแตงกับเลนเดินไปขวามือสิ
รีบมาเร็ว รีบไปนะ
สายไฟหรือเปล่า โอ้ยอันตรายมากอย่างเงี้ย
สายไฟอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมไม่เก็บเรียบร้อย
สองคนออกมา
ทางเดินกลับเลยใช่ปะ
ไหนใบแตงกับเลนลองเต้นแน่นอกสิ
เต้นอะไรเต้นอะไรเนี่ยเต้นอะไรตรงนี้
เต้นเลยแน่นอกอ่ะ เต้นตรงนั้นแหละ
ร้องไงวะ เต้นไม่ออก
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
มันแน่นอกต้องยกออกให้แบกเอาไว้นานไปแล้วใจถลอก
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่น
โอเคครับภารกิจสุดท้ายแล้วทั้ง3คนเดินขึ้นไปข้างบนเลยครับ นาฮะเดินเข้าไปในห้องคนเดียวแล้วทำภารกิจสุดท้ายนะครับ
เข้าไม่ได้หรอพี่พอแล้ว
ขนลุกเลยค่ะ เหมือนมีอะไรอยู่ในห้องนี้อ่ะ
โอ้พี่มันน่ากลัวเกินไปอ่ะ
นาเดินไปจุดธูปเลยฮะ แล้วก็เดินไปข้างหลังครับ
พื้นมันหลุดหมดแล้วอ่ะน้ำมันเข้ามาในห้องอ่ะ ก็มีเป็นคราบน้ำข้างบนเนี่ยพี่
โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจ น้องๆทั้ง3ลงลิฟต์มาเลยครับ
จากการสำรวจตึกก็พบว่าการเดินระบบบางอย่างยังไม่เรียบร้อย ส่วนใหญ่จะเป็นระบบไฟ สายไฟตามมุมต่างๆยังถูกปล่อยห้อยระยงระยางตามธรรมชาติ ไฟบางจุดยังเปิดใช้งานไม่ได้ แสงสว่างยังไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังเกิดการชำรุดเสียหายของกระจก กระเบื้อง ฝ้าเพดาน สีหลุดลอก และยังมีสิ่งของเช่น โต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ก่อสร้าง วางกีดขวางทางเดินอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้อาจก่อให้เกิดอันตรายกับนักศึกษาและผู้ใช้งานตึกนี้ก็เป็นได้
ก็มาถามความรู้สึกน้องๆของผมกันนะครับว่าไปสำรวจตึกแล้วเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับน้องเลน
ก็จากที่ได้สำรวจตึกอะค่ะก็ พวกงานระบบอะค่ะส่วนมากก็จะแบบพวกสายไฟคือแบบยังเก็บไม่เรียบร้อยระยงระยางแบบอันตรายมากค่ะ
ใบแตงเป็นไงบ้างครับ
สำหรับใบแตงนะคะคิดว่า จริงๆแล้วตึกนี้เนี่ยยังงานเนี่ยยังเก็บไม่เรียบร้อยนะคะยังเก็บไม่เสร็จแล้วก็มันยังไม่น่าจะเปิดใช้พื้นที่ทั้งหมดแล้วก็เหมือนกับบางอย่างมันเป็นอันตรายด้วยอะค่ะมันทำให้เกิดก่อให้เกิดอันตรายได้
เหมือนเมื่อกี้ได้ไปเต้นให้ตึกดูนี้ท่าไหนท่าประจำตัวแน่นอกไหนครับสักนิดสักนิดสักนิดท่าไหนคะ
ค่ะ <laughs> เขินค่ะพี่
เอาเลยค่ะเอาเร็วค่ะ
มันแน่นอก
โอเค แล้วน้อยหนาเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นประสบการณ์มากเลยอะต้องไปจุดธูปโอ้โหสุดยอด ก็ในความคิดก็คือ ตัวตึกนี่ถ้ายังแบบไม่เสร็จดีก็อย่าเพิ่งเปิดใช้ให้เข้ามาเลยอะค่ะแบบมันเป็นอันตรายต่อคนอื่น
รู้สึกว่าจะได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าคนเดียวมีความแล้วงานระบบเป็นยังไงความรู้สึกข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ข้างบนนี่คือแบบว่าแย่มากเลยแบบน้ำท่วมพื้นกระเบื้องเปิดออกมามีคราบน้ำเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะแบบไม่สะอาดไม่เรียบร้อยเลย
วันนี้คุณเจนมีอะไรจะฝากบ้างคะ อะไรครับคุณ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้เป็นความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับงานระบบของตึกเนี่ยก็สมควรที่จะแบบเก็บให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทางเดินเนี่ยควรจะเป็นทางโล่งนะคะให้คนเนี่ยเดินได้สะดวกมากกว่านะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
วันนี้รายการคนอวดตึกก็ฝากไว้เท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ